จะช่วยผมด้วย ผมอยู่ขังในกรงซอมบี้ ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ผมจะโดนซอมบี้ฆ่า โอ้ไม่นะพระเจ้าช่วย ช่วยผมด้วย โอเคกดแล้วใช่ไหม นี่ไงเพื่อนผมเปิดประตูมาช่วยผมแล้ว แต่เดี๋ยวนะนายถืออะไรนะอย่า
กันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในรายการ The Good Radio
เฮ้ย ใช่ไหมนะ
เฮ้ยเฮ้ยใคร spoil อ่ะใคร
เฮ้ย เฮ้ย
spoil อ่ะ
ใคร spoil อะ
อุ้ยไม่มีไม่มี
ใคร spoil อ่ะ
มีอะไรแค่นั้น
โอเค วันนี้เราอยู่ในรายการ Miner คุงก็คือวันนี้นะครับเรามี Data Pack ตัวใหม่มานะผมก็คือเป็น Data Pack ที่ว่าเราตดแล้วอ่ะเราจะให้ของอ่ะพี่ตุลลองพี่กุลลองกดตดตดตดดิพี่
ใช่
ก็เมื่อกี้ตกไปแล้วนี่
นี่โชว์ดูนี่
กุลตดดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตดตดเอาปูปู
โอ้
อุ้ยอุ้ยแรก
ปูตด
ยตดตด
แรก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 
โอ้
โอ้ย
แรก
<laughs>
โอ้ยของเต็มหมดเลย
โอ้ยโอ้ achievement ขึ้นเลย achievement ขึ้นเลย
เจ๋งอ่ะนี่ก็คือนี่คือเรา Data Pack ในวันนี้นะครับผมนั่นเดี๋ยวเราคือเป้าหมายในคลิปนี้ก็คือการไปตีมังกรนั่นเองนะครับผม
ครับ
แต่ตอนนี้เราเก็บของก่อนดีกว่าเราจะขยันตดตดเข้าไปเรื่อยๆตดอีกตดพี่ขี้จะหมดตูดละ
ตกเข้าไปเรื่อยๆเก็บยังไงอ่ะ
พี่ขี้ผมจะหมดตูดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น <chuckles>
ใจเย็นครับใจเย็นครับน้องเบา
เอ้ยนี่ไงได้ที่ขุดแล้ว Efficiency 3 5วันนี้มาดีกว่า
ทำไมมันไม่มีเนี่ย
เอ้ยอันนี้ของดีอันนี้ของดีพี่คือแป๊บเดียวผมก็จะได้ของหมดตัวแล้วเนี่ย
ทำไมไม่มี และหมดตูดยัง
ขี้อะหมดตูดแล้วอะไรอ่ะ
เป็นไงโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นไงโชว์ของเต็มพื้นเลยอะไรเนี่ย
<laughs> เต็มพื้นเลยก็คือเราตดไงพี่
ของเต็มพื้นเลย
เราตดแล้ว
นี่ <laughs> นี่นะทุกคนเราตด
หูเสียงเอฟเฟกต์
นี่ item ออกมาเป็นล้านเลยทุกคน
เออนี่เราตดแล้ว
เดี๋ยวนะทำไมผมเห็นปลาหมึกข้างใต้นี้อะ
ไม่นะเราได้เวลาช่วยน้องแล้วเราลงไปช่วยเขาดิ
น้องออกมาเร็วเราช่วยไงดี <laughs> โอเคช่วยอย่างนี้
ช่วยแล้ว <laughs> น้องเขาจะได้ไม่หนาวไงพี่ก็คือ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เอ้ยเอ้ยผมโดนขังผมโดนขัง
เดี๋ยวเราจะไปตีมังกรนะ
ช่วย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 เขากินเร็ว
ช่วยช่วยช่วยเดี๋ยว target โอเค ใครมันเอาเหล็กมาปิดไว้เนี่ย
นั่นสิไม่รู้นะ
เป้าหมายในคลิปนี้คืออะไรครับทุกคน
โอ้ย ก็คือการไปตีมังกรนั่นเองนะ
ไอ้นี่ดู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 
เออ
ดูหันมาดูดู
โอ้โห
โอ้ยเป็นทางเลย
นี่คือแบบโอ้โหตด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 
เอ้ย
อื้อหือ
ไปนรกไหมไปนรกไหม
ไปนรกเลยเหรอ
เนี่ย obsidian
ไปดิไปดิเราได้เก็บ
obsidian
นี่ไง obsidian คือพวกผมแบบว่าเปิดคลิปมาแป๊บเดียวนะได้
obsidian ตามพื้นมา
obsidian ไปนรกแล้วอะโคตรตึงอะ
เออมันในแฮมไม่มีใครทำได้แล้วไง
จริงจริงจริง
เออ ไปแล้วเอาไฟแช็กไหนอะ
นี่ เราตดได้ไงลองตดดูไหม
ตดเอาไปเช็ค
โอ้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 
เราตดแล้วมีไฟแช็กไหมอะ <chuckles>
เกินปะเนี่ยสูงเกินปะเนี่ย
เดี๋ยวนะ มีลูกธนูแต่ไม่มีธนูให้
นะ
What the fuck
มันต้องมีคาทานูมาสิของ OP
ใช่มีแต่ดาบแต่ไม่เป็นไรผมว่าดาบอันเดียวน่าจะไหวแหละ
ไหนลองตดเพิ่มดิ
เออเนี่ยพี่เราใช้ดาบอันเดียวโอ้พี่ตอนนี้คือผมจะบอกว่าเฟรมผม
ใช่
drop มากเหลือ60
ไม่เป็นไรทุกคนผมยังเฟรมปกติดี <laughs>
แต่ผมยังเฟรมปกติดี 123
โอ้ผมเป็นคนเปิดเซิร์ฟไงโอ้ของเต็มไปหมดเลย
โอเคแล้วเราจะไปหาไอ้นั่นมาจากไหนอะเฮ้ย gravel มี gravel นี่
เออ gravel เรามีเหล็ก
ตรงนี้มี gravel ครับทุกคนนี่ไงได้ flint มาแล้ว
เจ๋ง
ได้ flint มาแล้วได้ flint มาแล้วเดี๋ยวของเยอะเกินหยิบ
จริงหรือ
flint ไม่ได้ flint
ผมขอหา pickaxe ดีๆก่อนแล้วกัน
โอเคผมได้ pickaxe นี้มาอันเอ้ยไม่ใช่ได้ pickaxe netherite efficiency ว้าว
นี่ไงพี่ pickaxe จะ pickaxe ยีสุดจะเป็น diamond
ก็ผมขุดไม่ค่อยเร็วเลยแฮะ
ของเกลื่อนเลยของเกลื่อนเร็ว
โอ้ของโคตรเกลือนโอ้แป๊บนึงทุกคนผม
ของเยอะจัดเลยอะ
มาเคลียร์ก่อน
โอเคขอบคุณมาก
โอ้ งั้นเราก็ตดเพิ่ม
ลงกันเยอะเลยไป
แล้วก็ตดเพิ่ม
พี่จุดเลยพี่จุดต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 ด
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วมาจุดกันทุกคนจึ๊บ
นี่ตด
นี
อ่า
่ ไปเลย
เราไปตดใน Nether ดีกว่าเราไปตดใน Nether ดีกว่า
เราไปตรวจใน Nether ไปฮะทุกคน
ช่วยตด ตดตรงนี้ทำไมอ่ะ
เฮ้ยไหน
ไป
นี่
ว่าแต่
มาถึงแล้ว
เรายังไม่มีอาหารอะไรกินเลยนะทุกคน
แอปเปิลทองไง
ผมไม่เห็นมีเลย
ก็ตดไปเลย
ตดเลยไหนแอปเปิลทอง
มาโผล่ที่ไหนเนี่ยวายไป
โอ้แอปเปิลทอง enchant
โยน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 
นี่ไงแอปเปิลทอง enchant ครับทุกคนกินเลย
พี่คือขุดมันมากเนี่ยตอนเนี้ย
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยว้าว
ขุดโคตรมันอะ
ไอ้มัน
โอ้ในนรกมืดจังอะ
ปรับไว้นี่ต่ำเปล่า
brightness เหรอนี่ไงปรับ
ใช่
bright แล้วโอ้โอเค
ผมหาทางออกไม่เจออะเราจะออกไปทางไหนได้บ้าง
เดี๋ยว ให้คนต่อไปเพิ่มแสงอีกทีนึง
เราจะต่อครับอย่าลืมเพิ่มแสงให้เดียทาร์เก็ต
ไหนแล้ว ไหนทางออกวะ
มันออกทางไหนอะ
มันออกทางไหนอะทุกคน
ช่วยด้วย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะสแกนให้
ให้สแกนให้
อ๋อ
F3N เลยเหรอ
เรามาทางนี้พี่มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
ไหนไหนไหน
โอ้เร็วมากเร็วมากเร็ว
มาเร็วมาเร็วกุลมาด้วยกัน
ไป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 เร็ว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 เลย
ไปด้วยกันไปได้ไกล
คุยเขาเร็วเลย
เอ้ย
ใจต้องถึง
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอ้า
ไหนไหนไหนโชว์เฮ้ยอะไรโชว์อะไร
ผมกันไฟไง
เอ้ยอย่าอย่าอย่า
โอ้นี่ไงผมลงมาตรงนี้นี่ผมคือไม่อยากกดย่อไงกดย่อแล้วของมันออกอะ
ผมกันไฟไง <laughs> นี่พี่ดูนะผมจะเผาขยะ
ไหนเฮ้ยขอเผาบ้างดิ
เอาแล้ว
ของมันเยอะเหลือเกินอะ
โคตรรวยอ่ะ
ฝนโชว์ฝนตกฝนตกฝน
โคตรรวยอ่ะตอนเนี้ย
เฮ้ย
ตกโชว์ฝนตก
เผลอโยน pickaxe ลงไปข้างล่าง no
<laughs>
นี่ข้างบนนี่มันเลือกสรรของได้ตามสบายเลยข้างบนเนี่ย
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวขอโยน everything โยน
เอ้ยพี่
everything ลงไปข้างล่างก่อนโอ้โหเยอะ
เดี๋ยว
เอ้ยแต่แถวนี้มันเล็ก
เกินไปละ
ฝนตกฝนตก
แต่แถวนี้มันเล็กเกินไปอ่ะ
ฝนตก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 
เอ้ยฝนตกอะไรเนี่ย
ฝนตกเป็น item
เอ้ยพี่เราว่านะเราต้องไปทางนี้คือผมอยากทำสิ่งนี้มานานแล้วพี่
<laughs> เฮ้ย ไหนอยากทำอะไรเฮ้ยโอ้โห
อะไร อะไรทำอะไร
เราไม่เคยรวยขนาดนี้มาก่อน
เออเอา
ใช่ผมไม่เคยรู้ขนาดนี้มาก่อนเลยเอ้ยด้านหน้าเป็น biome ไหมเนี่ย
ไหน biome อะไรอ่ะน้องโชว์
มันเป็น
ไหน
ไอ biome ไอต่อบล็อกยากจังเลย
biome เขาเรียกว่า biome อะไรวะไม่เห็นเลยเดี๋ยวปรับ render distance ก่อน16ไหน
ไปอยู่บริมโซน
biome หิ มบัดซบอะนะ
เออหินมาไม่มันเป็น soul sand อะ
อ๋อ soul sand เหรอ
พี่แต่ผมไม่อยากต่อบล็อกเลยเนี่ย
ช่วยดูพื้นด้วยครับระหว่างทางมาเนี่ย
โห ต่อบล็อกยังไงให้รวย
<laughs>
ไม่ <laughs> พี่ดูดิของมัน drop ลงมาเรื่อยๆเลยอะ
เออนี่ frame rate ผมเหลือเท่าไหร่ frame rate ผมเหลือโอ้300โอเค
โอ้ผม frame rate ผมนี่เดี๋ยวปรับพอปรับสุดปุ๊บเท่าเดิม138
โอเคไม่เป็นไรในนรก
พี่เอาจริงๆไหม
frame rate แล้วน่าจะเยอะอยู่ว่าไงน้อง
ผมมีอะไรอยากจะบอกพี่ผมมีอะไรอยากจะบอกพี่
ว่าไงจ๊ะเฮ้ย เฮ้ย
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 เฮ้ยทำไมเขา
ชุดพี่มีไฟไหมชุดพี่มีไฟ
เดี๋ยว
protection ไหมอ๋อมีแอปเปิลทองนี่หว่ามาเร็วมาเร็วกินแอปเปิลทองแล้ว
เอ้ยนี่พี่ของพี่มีไฟ protection ไง
กินแล้วกินแล้วกิน
จะโดดลงมา
เออพี่กินเลเวลทองมาดิไปพี่เราเดินทางกันไปกันต่อดี
แล้ว
ไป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 
กว่า
ไปไปไป
ไหนเราลองมองหน้า Enderman ดิเอา Enderman มันโกรธอยู่นะแต่มัน warp มาไม่ได้
ไอกากเราไปหามันเองเลย
ไปไปไปเลย
งั้นก็ไปหามาเลย
เออมันไปหามันเองเลย
ผมว่าเราควรต่อบล็อกนะทุกคน
นั่นสิมันช้าไปเปล่า
มัน ไปช้าเกินไป
ทุกคนเคยว่ายลาวาแล้วแบบมีของตกลงมาไหมนี่
นี่ทุกคน่คือ
นี
ว่าผมเกิดมาไม่เคย drop Netherite เข้าไปในลาวาเลยเนี่ย
เออ
ไม่เคย drop ของเขาไม่ใช่ลาวาสิยกเว้นขยะ
คือแบบปกติเราจะตกลาวาตายแต่นี่คือแบบว่า <chuckles> เราทำของทุกอย่างตกลงไปในลาวา
item
เรา
เออ
เฮ้ย
จะทิ้งแค่ขยะแต่ตอนนี้เรามีขยะเต็มตัวเลย
Enderman Enderman มานี่เร็ว Enderman
มันไม่ตีผมอะ
มาเร็วมันตีพี่เนี่ย ไหนอยู่ไหน
เย้เรามาถึง biome soul sand
เฮ้ย Enderman Enderman
โอ้
ออเลย
เฮ้ยผิดคนผิดคนผิดคน
เอาเหรอผิดคนเหรอ
นั่น Enderman ใช่ไหมน่ะ
<chuckles> ผิดคนผิดคน
เฮ้ยผมเอาว่านะพี่เราต้อง speedrun กันไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แน่ใจว่านั่นคือ Enderman
ใช่พี่ว่านะเราจะต้องไปเอาตา Enderman Ender Pearl ใช่
ใช่แต่
ใช่
เออว่าเรามีทองแล้วเราทำอะไรอ่ะ
ก็ไปแลกกับ Piglin ไงไปแลกกับ Piglin
แต่ biome นี้ไม่มีนะ
เออว่า
biome นี้ไม่มีนะ
<chuckles> Biome นี้ไม่มี Piglin
นั่นไงได้ไปโอมนู้นมี
ไป
biome นี้มีแต่ skeleton
อยากได้ปีกมา
ผมว่ามันไม่น่าจะมีปีกนะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปแลกกับ
โอ้ย
Piglin ก็ได้เดี๋ยวเราออกจาก biome นี้กันก่อนทุกคน
ใช่นี่ด้านบนนั้นมีพอดีเลย
โอ้ยกด shift แล้วของออกมาอีกแล้ว
เฮ้ยบาคูน่ามาทาท่า
สนุกกันให้สะใจ
ไปเลยโหรวยมากรวยมากโอ้
รวยอ่ะเอาจุ่มลาวาไปแล้วนะ
เอาจุ่มเลย
เอาเห็นคนลอยได้แล้วเอา frame drop แล้ว
กระโดดขึ้นไหมเฮ้ยเหมือนบาคูน่ามาทาท่ากำลังรอพวกเราอยู่เฮ้ยเดี๋ยวพี่ฆ่าลูกมันเดี๋ยวพี่ฆ่าลูกมันนี่ห้าวนักใช่ไหมห้าวนักก็มาห้าวนักห้าวนักก็ตายนี่เฮ้ยพี่เจอ Piglin ทองทอง Piglin เอาทองไป
ปึ๊บ
เอาทองไป bro
เอาทองไปเอาทองไปเอาของไป
เอาทองไปเลย bro เอาทองไปเลยเฮ้ยพี่เจอบาคูน่ามาทาท่าอีก2ตัว3ตัว
ไปไหนแล้ว
เบิร์ขึ้นหน้ามาแล้ว
มาดิมาดิบาคูน่ามาทาท่าเก่งมากเหรอ
โอ้
ตาย
มีตัวบล็อกมีตัวบล็อก
โอ้ยเอาของไปเอาของไปนี่เอาทองไปเออแลกมา
มันใส่เกราะมันใส่เกราะเต็มเลย
เฮ้ย
วันนี้นายแย่งก่อน
ว่าแต่มันแต่คืออันนี้พี่ไม่รู้แล้วว่ามัน drop อะไรมาให้เราเนี่ย
น่าจะหายในโพได้อย่างไร
มันไม่
อ๋อนี่ไงมัน drop ไอ้นี่มาให้เขาเรียกว่า Crying Obsidian อะไรวะมัน drop ของโคตรกากเลยน้อง
เฮ้ยมัน
นี่บล็อกทองเลยนะเว้ย
เอาน้อยเปิ้ลทองไปด้วย
เฮ้ย Zombify Piglin นี่
ตายไปซะ
เฮ้ยแล้วตีทำไมตีทำไม
มันกบฏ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 
พี่
มันกบฏมันกบฏ
ฟันมันให้ตายมันก่อนโอ้แล้วช่างมันเถอะ
มันไม่ตายนะมี Netherite มันตายวะ
<chuckles> อุ้ยไอตัวนี้มันใส่ชุดก่อนนี้อะไรเกือบทั้งตัวเลย
เฮ้ยมันขโมยของขโมยของขโมยของแกขโมยของ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าตีมันสิ
แล้วเราจะหา Eye of Ender ได้ที่ไหนเนี่ย
Ender Pearl อยู่ไหนอะ
เออ Ender Pearl อยากได้ Ender Pearl เว้ย
แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่ตอบวะ
นั่นแหละ
มัน drop อะไรมาให้เนี่ย
ทำไมนายมันกายอย่างเงี้ย
เฮ้ย drop ของกากจังอะเราอะ drop Ender Pearl เร็วนายเราอยากได้ Ender Pearl เฮ้ยอะไรอ๋อ Obsidian อันเดียวโอ้โห
อันเดียว
เราต้องแลกอีกกี่ตัวเนี่ย
นั่นสิ
เฮ้ยเดี๋ยวไปฆ่าบาคูน่ามาทาท่าไอหมูเวนนี่
โอ้ยหมูหมู
ตาย
โอ้ยจะตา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 ย
ต้องเอา notch apple ให้มันต้องเอา golden apple ให้มัน
เฮ้ยมันเอาด้วยเหรอ Golden Apple อะ
เดี๋ยวพี่
เอา
ตรงนี้มีปราสาท Nether ด้วย
ปราสาท Nether คืออะไรอ่ะ
ก็ ไอ้นี่ Nether Fortress ไง
เฮ้ยเฮ้ยขโมยของขโมยของแกขโมยของ
อ๋อ เฮ้ยไอ้นี่มันขโมยไอ้นี่มันกบฏไอ้นี่มันกบฏเหลือเกินเอาเราฆ่ามันหมดแล้วแล้วเราจะเอาตัวไหนแลกอ่ะ
ไม่เอา ข้างใน
อ้าวแย่แล้ว
ไอ้ตัวข้างในอะตายยัง
ไหนไอ้ตัวนี้มันมีไหมไอ้ Ender Pearl เนี่ยฮะ
เฮ้ยตัวนี้ไม่ได้รับเชิญตัวนี้ไม่รับเชิญตัวนี้ไม่รับเชิญ
เฮ้ยได้มา
ตัวนี้ไม่รับเชิญ
<laughs> ตอนนี้เราได้ Ender Pearl มา7อันแล้วทุกคน
7 อันเองอ๋อทำไม drop น้อยจังเลย
ตัวหา blaze rod มา
เฮ้ย
blaze rod เอง
มันก็น่าดีใจอยู่นะเราได้มาตั้ง7อันน่ะ
ถ้างั้นจะไปหา blaze rod แป๊บเลย
ให้มาทำไมเนี่ย
แล้วไหน Nether Fortress
นี่ไง
นี่พี่ตรงนี้
Nether Fortress ที่โชว์ว่าตรงไหนแป๊บนึงพี่มองไม่เห็นเดี๋ยวพี่ไปหาไหน
นั่นไง โอ้ยมันก็คือทองเหมือนกันแหละจะดูอะไรนักหนาวะ
โอ้นี่ไง Nether Fortress ว้าว
ไม่พี่แล้วผมสงสัยว่ามันจะเปลี่ยนเกาะไปเปลี่ยนเกาะมาทำไมเนี่ยตัวเนี้ย
<chuckles> โลภไงมันละโมบโลภมากเว้ยไอ้พวกเนี้ยถ้าเราไม่แลกของมันนะพี่ฆ่ามันหมดแล้วเนี่ย
เออ
ถ้าเราไม่
ไหนอะ
มีพันธสัญญาธุรกิจต่อกันเราฆ่ากันไหม
คือตอนนี้ มันกำลังดูทองเว้ยแล้วมันกำลังจะ drop ของลงลาวาเว้ย
<laughs>
<chuckles> อะไรเนี่ยแล้วเราแลกทำไมเนี่ย
โค ตรเหลี่ยม
ไม่แล้วเราเอามาทำไมตรงนี้เนี่ย
ทุกคนเราไปหา biome สีฟ้าไม่ง่ายกว่าเหรอวะ
นั่นสิ
มาตีเบสไม่ดีกว่าเหรอ
เออเรามาตีเบสก่อน
เรา
ดีกว่า
มาจัดการ Blaze ก่อนดีกว่าทุกคนไป
ไปเราไปตีเบสกัน้
โอ ยทาง emerald oh my gosh
อืม ทางที่รวยที่สุด
มีใครรวยกว่าพวกเราอีกไหมเนี่ยตอนนี้เนี่ย
มิสเตอร์บีไง
เฮ้ย
มิสเตอร์บิท
นั่นนึง
ไหน spawn monster ไหน spawn Blaze เฮ้ยได้ยินเสียงไฟไหม้
เออได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินเสียงเบล
หรือว่าเสียงไฟไหม้มันเป็นเสียงไฟไหม้เฉยๆอย่านะเอ้ยนี่ไง
นั่นสินี่ไงเสียงนี่ spawn มีใครมี looting บ้างเพิ่มเปอร์เซ็นต์
เอ้า ไม่มี loot ไม่มี looting เลยไหนมัน drop ไหมไม่ drop เหรอ
สวิตเอ็ด
เฮ้ยตรงนี้มีอีกตัวนึง
นี่ไงนี่ไงมีดาบ looting เพิ่มเปอร์เซ็นต์เพิ่มเปอร์เซ็นต์ไปอยู่ไหนอ่ะว้ายล่วง
เออเอาเลยเอาเลย
เวลาแรกของเลยเนี่ยพี่อยู่ไหนกันเนี่ย
พี่ไม่มีดาบ looting อ่ะ
ล่วงคนมีดาบ looting ล่วงไม่เป็นไรเรามี
เอา
emerald ไม่จำกัด
ไม่เป็นไรเว้ยเราชิลอยู่แล้วไหน
ก็อยู่
Blaze ไปไหนแล้วเอ้า Blaze หายเอา Blaze ลอยอยู่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช้ emerald ไม่จำกัดปีนอยู่
เอา Blaze มันอยู่ตรงนี้แล้วผมจะตีไม่
เกิดอะไรขึ้น
เอ้า
Blaze ล็อตตกลงไปข้างล่างอ่ะเข้าตัวปะเข้าตัวกุลปะ
เบส
ของเต็ม
<laughs> แย่แล้ว
เออแย่แล้วงั้นเดี๋ยวพวกผมขอไปหาแบบขอตัวไปหาเบสและ
และ และ
โอเค
Ender Pearl กันสักครู่นะครับผม
ได้ครับไป
เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีกัน
A few moments later.
ไปพี่เดี๋ยวผมลองขุดดูดีกว่า
ใช่แล้วคุณลงมา
เราขุดมาไกลมากเลยนะเนี่ย
เออขุดมาไกลอ่ะ
ไกลพอสมควร
เมื่อกี้เป็นไงมั่งกว่าจะหา
พี่
Blaze เจอกว่าจะได้ Blaze จะได้อะไรแต่ละแท่ง
โอ้ กว่าจะ drop แต่ละตัว เอ้ย
ไม่แล้วไม่ผมมี
โอ้ my god
เอ้ยนี่ไงเจอแล้ว
looting ไงมันก็เลยเพิ่มเปอร์เซ็นต์อุ้ย
เออ
แต่ที่ยากกว่านั้น้
โอ
คือ Ender
เฮ้ย
อุ้ย
Pearl
นี่ไง
เอาเจอเลยเหรอ
เอาเจอเลยเฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวเลยเดี๋ยว
เจ๋งอ่ะ
my god
เอาอันนี้ออกก่อน
อะไรเออ
เออปิด
โอ้ยโชว์มี Ender Pearl อย่างเยอะเอ้ย Ender Eye of Ender ดิ
ไป
ไป
พร้อมไหมทุกคนพร้อม
ลงไปเลย
แป๊บแป๊บแป๊บตดใส่กันไป
ไหมโชว์ขึ้นมา
เออตดใส่พี่ตดใส่
ตดใส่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 อู้
ปูดปูดปูด
โอ้ยปูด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 
ไป 3 5 4 3 2 1
ไปเลย
กลับมาจากความตาย
โอเคตอนนี้พี่มี Netherite 2ชุดแล้ว
พี่ผมรู้สึกว่าเกาะผมไม่ค่อยหนาเท่าไหร่แฮะ
จริงเหรอเฮ้ย
ผมรู้สึกงั้น
ทุกคนมาดูกองตรงนี้ดินี่มันอะไรเนี่ยโอ้โห
ฉันกำลังขึ้นไป
มาพี่เราได้เวลาตีมังกรแล้วเว้ย
โชว์มาดูตรงนี้โชว์
รอด้วย
ไหน
คุณขึ้นมาดูตรงนี้เร็ว
ตรงไหน
นี่มันกองรถเอฟ
แป๊บนึง
<laughs> กองรถเฟรมเลยนี่หว่า
โอ้
เป็นไงโคตรเท่อะ
อะไรนะ
โทษที <laughs> รถก็เดิมอีก
<laughs>
ไปไปไปขุด
มันไม่คิดจะ drop ธนูให้จริงๆเหรอเนี่ย
นั่นดิมันใจร้ายยังไม่ drop ธนูอะไรให้เลยอะ
เรารวยขนาดไหนเรา
ถ้าพี่ตก
เอ้า
โอ้ยเอ้า ไมเนอร์คุง
<laughs>
ไมเนอร์คุง
ไม่เป็นไรผมกำลังจะไปหา
ไม่เนี่ยกุ้งทำอะไรอ่ะ
มา
เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย
อุ้ย
เอาของก่อน
เกือบตายอุ้ยมีของอะไรดีเพิ่มอ่ะ
ไปครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปจัดการไอ้เจ้าคริสตัลตรงนู้นนะนี่มาเลย
แป๊บนึงผมขอตดเพื่อของใหม่ก่อน
<laughs> แบบว่าถ้าตายในโลกปกตินะเอ้ยมังกรโอ้มังกรชนพี่
ไม่เป็นไรเราใส่ชุดเกราะปกติเนี่ย
อ้อมังกรชนพี่อีกรอบหนึ่ง เฮือเกือบตาย
มังกร
วิ่งไปแล้ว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  ฝนฝนฝนของฝนของฝนของฝน
<laughs>
ฝนฝนดาวตกฝนมังกรจะไม่พาฉัน
โอ้ยโดนด้วยโดนด้วยโดนด้วย
ปึ๊ ไปแล้ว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 
ไม่เป็นไรพี่ผมว่าผมยอมตายก่อน
โอ้โอ้ของบังหน้าเฮ้ย
เฮ้ยอ้าว
แล้วผม
อ้า
อ้าวตายหมดเลย
เอ้า
เอ้า
พี่เดชเพิ่งตายนะอยู่นู่นก่อน
ไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
ตายเพราะไปตีอันนี้ใกล้เกิน
ผมยังไม่ตายครับพี่
เก็บ
นี่พี่กุลผมมาเอาของตรงนี้ก่อนเอา snowball ก่อน
มาเลยทุกคนโอ้โหแล้วของอะไรมันเต็มพื้นไปหมดเลยเนี่ย
ก็ระเบิดเมื่อกี้ไง
<chuckles>
<laughs> ตายเลย
แต่ละคนตัวแตกแล้วของเต็มพื้นเลยดูดิ
เฮ้ยของดีๆไปไหนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพี่ขึ้นมาตรงนี้ไอ้กรงเนี่ยกรงขังเนี่ย
มาแล้ว
เฮ้ย Enderman ยุ่งอะไรเนี่ย Enderman มาดิคิดว่ากลัวเหรอคิดว่ากลัวเหรอคิดว่ากลัวอยู่ไหนอยู่ไหนติดไฟด้วย <chuckles> ติดไฟด้วย
ขอดาบดีๆหน่อยดาบดีๆ
คนไฟลุกเลย
ถ้า Enderman ย่างอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่า Enderman ไหม้วะ
นั่นดิ
<laughs> นั่นสิ
<laughs>
หมดยังหมดยังข้างบนหมดยัง
ใกล้แล้วยังตรงนี้หมดยังวะ
โอ้ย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 จะตาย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 
เอาอีกแล้วเหรอ
โช
คลิปเป็นวิชอรี่เดี๋ยวนี้
ขนาดของ OP ผมยังตายผมโคตรโคตรกาก
โชตายได้ไงเนี่ย
นั่นสิ
โอ้ย
เฮ้ยโชระวังระวังโชตดก่อนโชตดก่อน
ผมกลับมาแล้ว
ปุ๊บโอ้ยโอ้ยโอ้ย Ender Dragon Ender Dragon ใจเย็นครับพี่ขอโทษผมผิดไปแล้ว
โอเคตอนนี้หมดแล้วยังทุกคนยังไม่หมดอีกเหรอ
ผมว่ายังไม่หมด
โอ้ย
ยังเหลืออีกต้นนึงเหลืออีกต้นนึง
แป๊บแป๊บแป๊บขอ
สอง
กำบัง
สองเหรอ
อุ้ยเกือบตายเดี๋ยวขุดให้
ใกล้แล้วใกล้แล้วขึ้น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 
ยังเหลือ อีกต้นหนึ่งอ่ะต้นหนึ่ง
กำลังไปขุดกำลังไปขุดกำลังไปขุด
คุณระวังไม่มีอะไรหรอก
เอา
<laughs>
แล้วผมก็ไม่ขยับด้วยไงผมก็ไม่ขยับด้วยไง
โดนหลอกไปดิ
ไหนเอ้ายังเหลืออีกต้นนึงเหรอ
ตุ้ม
อะ <chuckles> ทำไมตายอ่ะ
สละชีวิตเพื่อชาติโอ้
โอ้มังกร
ใช่มังกรไม่กระเด็นแต่เรากระเด็น
เฮือ
โอ้ยของเต็มพื้นเลยเก็บของก่อน
ทุกคนช่วยด้วย Enderman มันมารุมผมอ่ะ
กากว่ะ Enderman
เอา Enderman หายโอเคทุกคนเรารอมังกรบินมาดีกว่า
อันนึงนะหาดาบก่อน นี่ดาบ looting ไม่เอาเปลี่ยนดาบเปลี่ยนดาบเปลี่ยนดาบ
แอปเปิลทองอยู่ไหน
แอปเปิลทองผมมีแอปเปิลทองแบบเป็นล้านอ่ะบอกเลย
โอ้ย Enderman
อันนี้ไงเจอแล้ว not apple
แล้วเมื่อไหร่ Ender Dragon มันจะลงมาสักทีเนี่ยเดี๋ยวทุกคนมาช่วยกันตีนะ
นั่นสิ
ได้ดาบขอดาบดีๆกัน
ได้เลย ขอหาดาบดีๆสักอันหนึ่ง
มาเลย
อันดาบมันไม่ดีเลยอ่ะ
ฟืบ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 
ตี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 
ไหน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 
นี่มังกรลงมาแล้วทุกคนโอ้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 
โอ้ยโอ้ยมันเอาปีกมันเอาปีกตี
โอ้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 ปีกร้ายแรงมากทุกคนไปไปตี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 
ตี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 โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
อ่ะ เอาลงมาแค่เนี้ยลงมาพอเป็นพิธี ใครมีธนูบ้าง
ไม่มีอ่ะมันไม่ให้เลย
เอออะไรวะเนี่ย
ลงแค่นี้อย่าลงมาเลยเถอะ
แล้วกูก็สต็อกที่เหมือนเดิม
โอ้ Enderman นี่ก็จุนจ้านนะ
ทำไมของพี่มันไม่มีธนูอ่ะ โอ้ยไม่ไปสิ
ลงมาแล้ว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 
เอาดาบชับในท่าไปกินไปไหน
เฮ้ยทุกคนมังกรมันเอา
ไปไหนอีก
สรุปมันจะลงหรือไม่ลงเฮ้ยเหมือนมันจะลงไหม
ไอ้นี่เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
เฮ้ยไอ้นี่เกี่ยวอะไรเนี่ย
เออเนี่ย
เฮ้ยทุกคนทำไม Enderman มาดูมีปัญหาพวกเราจัง
นั่นสิ
นั่นสิโอ้ย
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วเร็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 ว
มาแล้ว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 
มันเอาปีกสะบัดมันเอาปีกสะบัดเอ็นเดอร์แมนมันไม่เกี่ยว Enderman ไม่เกี่ยวตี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 กระนำตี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 
ตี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 
นี่
รถกระหน่ำซุปเปอร์เซล
รถกระนำ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ไปอีกแล้ว
โอ้ ลงมาทำไมวะ
เลย เลยครึ่งหลอด
ลงมาทำไมลงมาแค่เนี้ยเฮ้ย Enderman ก็
เลยครึ่งหลอด
โอเคเดี๋ยว
ยุ่งยังเลย
ฉันจะบ้าแล้ว
จะบ้าแล้วเหมือนกัน
จริงไอ้เหี้ย
จะบ้ากับ Enderman
เอ้ยเอ้ยลงมาแล้ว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 หรือเปล่า
โอ้ยลงมาลงมาช่วยกันตีช่วยกันตี
เฮ้ยลงมาแล้วทุกคนลงมาแล้วลงมาแล้วตีเลยตีทุกคนตีเร็วก่อนที่มันจะไปอีกรอบ
ตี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 จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้
เฮ้ยไม่ ไม่
แป๊บนะอ๋อ
นี่เรามีกัน3คนเลยยังฆ่ามันไม่ตายเหรอเนี่ย
นั่นสิเป็นไปไม่ได้
เรามีเตียงไหมเรามีเตียงไหมเอาเตียงมาสัก100เตียงดิ
<laughs> ของโหดแค่
ได้เลยพี่
ของโหดแค่ไหนก็ไม่สู้เตียง
เราขอเตียงสัก2อันมังกรน่าจะตายแล้วอ่ะผมมีวิธีครับทุกคน
แล้วเราตี
<laughs>
โอ้ยโอ้ย
นี่ สุดยอดเลยมังกรลงมาระเบิดระเบิดระเบิด อ้ามังกรไม
ระเบิดมาก่อนเลยระเบิดคนวะน่ะ
่
แอะ <laughs>
โจ
โอ้ยโอ้ย่
ไม
ทำไรอ่ะ จะตายแล้วอีก
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋
นิดเดียวอีก
รีบ
ยว
นิดเดียว
ตีมังกรรีบตีมัง
พี่จะเป็น ซุปเปอร์ฮีโร่เองโอ้
นี่ <laughs> เย
โอเคนะผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กดแชร์ได้โอเค
้
เชื่อ
กดใจก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าผมอยากให้คลิปหน้า
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ย
ทำคลิปอะไรอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผม
ทุกคนมังกรตายแล้ว
เย้
กันด้วยครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ
ถ้าทุกคนชอบ <laughs>
กด เลเซอร์ครับกดเลเซอร์ครับ
unsub
ครับ
บ๊ายบายครับ
เลเอ็กเซอร์นะครับ unsub เลเอ็กเซอร์นะครับ
ครับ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 
unsub เลเอ็กเซอร์นะครับบ๊ายบายครับ
บ้านใหญ่